สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ FotoJigsaw.com วันนี้เราขอเสนอของขวัญรับปริญญา ไอเดียทำของขวัญเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครใน3โลกนะคะ เพื่อยินดีกับวันประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คือวันจบการศึกษา เช่น จบปริญญาตรีหรือจบม.6 ม.3 เป็นต้น แต่ละคนจะมีวันสำคัญเช่นนี้แค่หนึ่งครั้งในชีวิตเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นของขวัญรับปริญญาหรือจบการศึกษาจึงสำคัญมากๆทีเดียว ขั้นตอนการสั่งทำจิ๊กซอว์ก็ง่ายๆค่ะ ไปที่ photojigsaw.com แล้วเลือกขนาดจิ๊กซอว์ที่ต้องการ เสร็จแล้วอัปโหลดไฟล์ภาพในเว็บ หรือส่งไฟล์ภาพมาให้เราทางอีเมลก็ได้ สุดท้ายรอรับจิ๊กซอว์จากเราค่ะ แค่นี้คุณก็มีของขวัญให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่จบปริญญาตรีหรือจบการศึกษาแล้วค่ะ รับรองว่าของขวัญเช่นนี้จะประทับใจผู้รับแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะที่สนใจ